สวัสดีครับ คลิปที่3ของวันนี้นะฮะ เดินทางมากับนะพงสุดานะฮะธนพลพงสุดา นะร้านสิริธรรม โฮมช็อปเซ็นเตอร์นะฮะร้านประจำของเรานะฮะ มาซื้อ สิ่งที่ยังนะต้องใช้งานนะฮะแต่ว่ายังไม่ครบนะครับผมนะเมื่อวานนี้คงจะได้ดูในคลิปไปแล้วนะฮะ ไปลุ้นกันไปดูด้วยกันนะฮะว่ามาซื้ออะไรนะแล้วก็ต้องซื้ออย่างอื่นเพิ่มด้วยนะเกี่ยวกับการทำความสะอาด ขจัดคราบปูนนะถ้าฝังลึกอยู่ในกระเบื้องนั่นเองนะ มาตามหากันนะคือเราจะลองไปหลายๆสูตรนะ FC เนาะ พงสุดาเดินไม่รอเลยพงสุดา มาถึงล็อกนี้นะฮะมันก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ น้ำยาแลกเกอร์เคลือบเงา
อะไรเบอร์6บ่
สไตล์ loft สไตล์ loft ตอนก่อนเอามาซื้อไปแล้ว
สีลอบบ่
ขัด loft ไอ้ผนังปูนอะ
สีลอบจะฝั่งนี้
ทีนี้
ฟังนี่
ขวดเก่าอะช่างเอาไปทิ้ง
เบอร์อะไรเบอร์อะไรบ่เนี่ย
อืม
มันเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมออกสีแดงไม่ใช่กระป๋องกลม
ไม่มัน ถ้าลอบน่ะมันจะไป ถ้าลอบน่ะมันจะไปเป็นชุด
มันเอาไปแล้วรอบหนึ่ง
รหัสอะไรคะ
จำรหัสไม่ได้กระป๋องเนี่ยช่างเอาทิ้ง
สั่งเอาไปตี
ไอ้เบิ้งสีรอบสีรอบสีรอบบ่มีได้ปองสี่เหลี่ยมมีแต่ปองกลมเด้
เนี่ยจำได้ว่ามันเป็นเนี่ยมันเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมประมาณนี้
เป็นสีเคลือบเงาบ่คะหรือว่า
เนี่ย
อ่าเครื่องเงาเครื่อง
ใช่เคลือบเงา
เคลือบเงาน่ะจะเป็นตัวนี้
เงา
เบอร์6
กับอะไรอีกอันหนึ่ง นอกจากยี่ห้อนี้เพราะไม่ใช่สีนี้อะฮะ
แล้วก็ อันนี้เงาสำเร็จรูปแต่ว่าตัวนี้สิออกเป็นสี
โอเครู้แล้วนะฮะจำได้ว่าเป็นตัวนี้แหละ
อืม
เอาไปก่อน3แล้วมันยังไม่พอเพราะมาห้องน้ำมา10ห้อง
วันนั้นเพื่อนเอาไปหกโอ้ยสี่
4นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ทีเนี้ยมันไม่พอเพราะมัน10ห้องไง แล้วก็จะมาเอาเพิ่ม
เอาอีกเท่าไหร่
เอาอีก 4
เอาอีกสี่โอเค
จะไปซ้ำรอบ2
แล้วก็มีอะไรบ้าง
อันนี้กระป๋องละเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ราคาประมาณเท่าไหร่ เขาเรียกว่าน้ำยาเคลือบเงาใสกันซึม A100
แมน
รุ่นนี้จะของเบเยอร์เป็นอย่างดี เงามาก นะฮะเงามากๆเลยอันนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็จะไปดูน้ำยาขัด คราบปูนอยู่ล็อกไหนมีไหมฮะ
น้ำยาขัดแมนสี่เอาอีกสี่สี่
เอาอีกสี่เอาอีกสี่มันนั้นไม่พอ
แล้วก็น้ำยาคัดปูน น้ำยาขัดปูน น้ำยาขัดปูน
แม่น้ำยาขจัดคราบปูน
น้ำยาขัดคราบปูน
เอาบัดนี้ไปให้มากับยาคุณรับก่อน
อ๋อ นี่ไง ใช่เลย
ใช่
ตรงตามที่ป้า ส่งมาให้ดูเลยนี่ เป็นแบบนี้
ก็ส่งงานเพื่อน
นี่ไงสำหรับผู้รับเหมาส่งงาน นี่ไง คอนกรีตรีมูเวอร์ ผลิตภัณฑ์กำจัดคราบปูน โดยตรงเลยตามตัวเลย แต่เราต้องไปอ่านคู่มือการใช้ให้ดีนะ ผสมนี่ไงเจอแล้ว1ส่วนต่อน้ำ1ส่วน เทราดบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดทิ้งไว้5นาที จึงขัดด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดเช่น แปรงหรือแผ่นขัดแล้วล้างออกด้วยน้ำจนสะอาดอ๋อ
อ๋อ
ตามนี้เลย
ตามนี้เลย
ยี่ห้อก็ตรงด้วย
ตรงเลยเอาแกลลอนเดียวพอบ่
พอไหม เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเก็บงาน เก็บไปไว้ไหนคะพี่แอนอันนี้นะเก็บไปไว้ไหน
ฮะ ตอนนี้เก็บไปไว้นู่นต้องเอารถยนต์มาใส่เปรี้ยวมันถึงจะใส่ได้ รถยนต์
จนก็ยากอยู่นะ
ฮะยากบ่
มันต้องยกออกไปข้างนอกตรงนี้ก่อนนะ
ต้องมีคนจับนะ เออ ไปเลยไหม
หนูไม่มีกุญแจรถ
โอ้ยหนักอยู่
แต่ว่ายกช่วยได้อยู่
ไป
เดี๋ยว ถุงมือดีกว่า เก็บ
ไว้ตรงเอฟชัย เสียพื้นที่ โอ้เริ่มสะอาดแล้ว เราจะได้ ตัดหญ้าตรงนี้ให้มันสั้นๆได้อีก ดูดี
เรียบร้อยนะคะ
แกจะเอาต้นไม้มา ตั้ง
โอ้ย นานๆทีทำงาน เหนื่อย มาดมกาวอีกแล้วค่ะ เหยียบได้แล้วบ่นี่นะ
เหยียบเลยครับเหยียบเลย
เหยียบได้แล้วเหรอ เพราะว่าวันนี้สะอาดแล้วเนาะ
มันก็เป็นวินเลย
อย่าว่าเป็นวินถ้าเป็นลมแล้วแบบนี้
อยู่ทินเนอร์
โอ้ ค่อยดมนี่ค่อยเมาเลยวะ
โอ้ย ผู้ชายยังดมเนาะ
อันนี้บอกที่เขาไปดมนะ ทินเดอร์ดีบ่
โอ้ยดมตายเลย
จะดมยาดม ของเราไปเหลือเหรอ
ถ้าเราบันยามยามมันเป็นไงดอก
อืม ใช้น้ำยากำจัดปูนบ่
เออนั่นนี่ลาน เดี๋ยวแล่นเห็นบ่แปลงอัน
กำจัดปูนเหรอ
แปลงแล่นจู้อันนั้น
โอ้ มีความพยายามสูงค่ะ
วัสดีวัสดี
ป๊าดถึงเจ้าคือบ่ใส่ผ้าปิดปากนะ
มันทันใจบอก สิตายก่อน เมาแล้วดี
เดี๋ยว
ไม่ได้ซื้อเราหัก
<laughs> บ่ต้องซื้อเหล้ายากวะ ได้การขนาดวะ เมาแบบนี้ก็บ่อยากเมาก็ดอแล้ว อืม เมาอันนี้นะภาษาว่าซื้อเหล้าผัดอันแค่คาตับ แต่เมาอันนี้ผัดทั้งปอดทั้งตับ ทั้งไต
มันจี้เขาสมองมาแล้วตัวนี้
อืม
โอ้ย 5 นาที กินแล้ว เอาเบิดบทนี่ ด้านเบิด น้ำเบิดแล้วเนาะ
โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ